ข้าขอ
คาราวะที่ทาน
อาอีนี่คือแซ่อะไรนะคะ
แซ่จู
น้าสุกมีแซ่ไหมคะ
แซ่เอีย
แม่แซ่อะไร
แม่คนอยุธยา
โยคนอยุธยาเหรอเสาธงต่างหากคน
ไม่ใช่พ่อเพื่อน
อยุธยา โยป๊อกแป๊ก
พ่อเพื่อนในบ้านแพน
บ้านหลังมันน่าแหละติดใจแต่อยุธยา
พอเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็กัด
แล้วดูดน้ำเลย
แล้วก็ดูดน้ำแล้วก็ดูดน้ำข้างในเห็นปะ
ขอโทษนะคะท่านผู้ชมดิฉันน่ะมันหญิงไทยโบราณค่ะแล้วงากัดเนี่ยเหรอ
กัดแล้วดูดแล้วก็ดูดเลยห้ามมาปากออกมาดูดเข้าไป ดูด
วันนี้น่าจะไปไหนกันพี่
อ๋อ นัดจะไปกินข้าวแบบว่าแดดร่มลมตกก็ต้องกาแฟนิดนึงเดี๋ยวดูนะ แม่ทุกครั้งนะเวลาแม่บอกว่ามากินกาแฟกันเดี๋ยวแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเอาบัตรไปเดี๋ยวดูนะ ไม่มีเงินอยู่เลย
เจอแฟนคลับค่ะดูจากอายุแล้วก็น่าจะต้องเป็นแฟนคลับกันนะคะ
ได้บัตรขาดทำไร บัตรของแม่ที่บอกเอาเลยแม่เลี้ยง
บอกแล้ว เงินไม่ลูกขาอาอีเจอแบบนี้ตลอดบางทีมาเพื่อนเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงแล้วเขาก็ควักการ์ด
แต่คราวนี้ขาด107 บาท
จริงเหรออุ้ยตายหนูโชคดีปกติอ่ะน้องก็จะบอกแม่ครับในการ์ดมีอยู่20
แล้วเราอ๋อเราก็เอาเพิ่มไปเลยไหม
อุ้ยตอนนี้อภิชาติบุตรขอเจริญเจริญ
สุดท้ายเขาไม่ได้เลี้ยงแต่เขาได้บัตรได้เงินในบัตรเย้พามากินของอร่อยอีกแล้ว
เหรอเห็นชวนมาชวนมานึกว่าชวนไปไหน ชวนคิดเช่นนี่เอง ชวนจังเลย
แล้วเนี่ยพอเราชวนน้าสุกเนี่ยมาที่ชวนคิดเช่นแล้วเราชวนมากินอาหารอะไรคะ
หมูสเต๊ะปลากุเต๋
โอ้
หมี่ฮกเกี้ยน
นี่แล้ว
เต้าหู้เสฉวน
ค่ะเอาแม่อย่ายอมแพ้
เสี่ยวหลงเปา
ลุ้นมากพามากินที่ร้านชวนคิดเช่นเขาเป็นอาหารจีนแต่ไม่ใช่แบบจีนแบบ
สไตล์ไหนอะสไตล์ไหนไต้หวันปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ ไม่ใช่สไตล์สิงคโปร์
มันเป็นอย่างไรอร่อยแค่ไหนไปค่ะ
ไปค่ะชวน
เราจะเริ่มต้นด้วยหมูสะเต๊ะ อร่อยนี่ยังไม่จิ้มเลยนะ
เหมือนหมูสะเต๊ะ
ปกติเนี่ยหมูสะเต๊ะที่เราเห็นขายๆแล้วเนี่ยมันจะเหลืองใช่ไหมมันจะเหลืองแล้วมันจะต้องจิ้มน้ำจิ้มใช่ไหมนี่ยังไม่ทันจิ้มเลยอร่อยแล้ว
แต่เขาก็มีน้ำจิ้มเหมือนเป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์แล้วก็เป็น
เหมือนกันเหมือนกับของเราตัวน้ำจิ้มก็
นะ
ส่วนน้ำจิ้มก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
มีอะไรอยู่ข้างหน้าแม่คืออะไรคะ
ตอนแรกอะแม่นึกว่าเป็น
กระเทียม
กระเทียมเจียวเหมือนทั่วไปไงมันคือ
ข้าวโอ๊ต
อะไรนะซีเรียลข้าวโอ๊ตอ่ะ
มันก็คือกุ้งลายเสือเอาไปทอดแต่ว่าไม่เคยเห็นแบบทอดแบบซีเรียลข้าวโอ๊ตแบบนี้ส่วนอีกก็จ้วง
นี่เลยเต้าหู้เสฉวน เมนูโปรดของอาอี
ใช่หนูก็โปรดมากราดข้าวราดข้าวนี่คือจบเลยนะเต้าหู้เสฉวนนะคะ
เหรอ
แล้วก็อันนั้นก็คือ
บะหมี่ลักซา
ก็คือ
ดูสิมันคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแขกนะ
ก๋วยเตี๋ยวแกงก๋วยเตี๋ยวแกง
ก๋วยเตี๋ยวแกง
ก๋วยเตี๋ยวแกง
เนี่ยดูสิเต้าหู้เต้าหู้
เส้นเขาก็จะเป็นแบบนั้นเนาะ
เส้น
เหมือนบะหมี่ไง
บะหมี่อ่ะ
อันนี้อุ้ยควันฉุยเลย
เขาเรียกเสี่ยวหลงเป่า
โยอย่าเป่าเนอะ
เพราะข้างในมันจะมีน้ำเราก็ต้องเป่ามันหน่อยนี่อันนี้สำคัญ
อันนี้นี่กรอบสุก
อันนี้สำคัญ
ใช่กับ
อันนี้ข้าวมันไก่ เพราะทุกคนที่ไปสิงคโปร์มาแล้วเนี่ยก็ต้องไปลองข้าวมันไก่ แต่อยู่เมืองไทยเอ๊ะจะกินข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่ไหน มานี่เลยค่ะ ชวนค่ะชวน
นี่เพิ่งจะเห็นข้าวมันไก่หน้าตาแบบนี้นะ
หนังกรอบ
หนังกรอบเขาบอกว่ามีการเอาไปอบไปทอดอะไรอีก
โอ้หลายขั้นตอน
หลายขั้นตอน
อร่อยมากหมี่ฮกเกี้ยนก็เป็นเหมือนหมี่แบบผัด
ถ้าเราไปทางใต้ไปหัดไปภูเก็ตก็จะบอกว่าเอ้ยไปกินหมี่ฮกเกี้ยนกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขามาพร้อมอันนี้ด้วย อันนี้คือ
อุ้ยมีส้มจี๊ด
บ้านอาอีท
ส้มจี๊ดที่รัก
รุ่นนี้เขาต้องดม
เอากลิ่นก่อนเอากลิ่น
อันนี้เหมือนซีฟู้ดใช่ไหมคะนะเหมือนซีฟู้ดเขามีปลาหมึกมี
อ๋อ มีกุ้ง มีอะไรยังไงนะคะนาซิเลอ
ไม่รู้อย่ามา
นาซิเลอลืม
นาซิเลอมักก็เหมือนเป็นแบบข้าวอบกะทิ แล้วก็เหมือนกินกับเครื่องเนี่ย ก็มีไก่อันนี้เป็นไก่ทอด
เออเหมือนพื้นเมืองหน่อยนะ อารมณ์นะ
ข้าวปูใบตองเห็นปะ
อารมณ์เหมือนพื้นเมืองหน่อยนะ
ปกติเขาจะขยำใช่ไหม
ใช่
ได้ feel อุ้ย
มียังไม่จบ
อุ้ยแม่อ๋อที่พูดถึงไอ้ต้มผักกาดดองใช่ไหม
เก๋า
ไม่ชอบมากเลยแม่เคยกินแล้วติดใจมากมากเลย
นี่ปลาเขาทักคุณอยู่นะ
สวัสดี เดี๋ยวฉันจะกินเธอแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็อันนี้ก็คือบักกุเต๋
เป็นซุป
เอาเป็นซุป
เราจะคุ้นเคยกับถ้าเราไปหัดใหญ่สงขลาอะไรเงี้ย เราก็จะเช้าก็บักกุเตนี่แหละ
เนี่ยแหละ
กินแล้วมันแบบบำรุงกำลัง
ใช่ไหมคะใช่เนี่ย
เอาแม่ต้องกิน
มีเครื่องยาจีนผสมหน่อย
ใช่
ค่าอาหารเยอะเหมือนกันเลยนะดูสิ
จานนี้ก็ครบนะ อีกทีซิชื่ออะไรนะ
นาซิเลอมัก
โอเคไหมมีทั้งแคลเซียม มีนะโปรตีนคาร์โบไฮเดรตมีทุกอย่างครบเลย
อาหารทั้งหมดเนี่ยไม่ธรรมดาบอกได้เลย นี่
เต้าหู้เสฉวน มันเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ
อ๋ออันนี้คือเนื้อปลาเก๋ากับผักกาดดองค่ะ ใช่ไหม
เป็นไงแม่แม่บอกกินแล้วชื่นใจเลย
ชื่นใจเลย
เราต้องซดแบบนี้ด้วยป่ะ
ใช่ <laughs> ดังโฮกดังโฮก
ใช่ใช่ใช่
คือกินแค่น้ำไปนะมันจะแบบหอมแล้วมันก็แบบ
เหรอคะ
มันมีรสชาติของแบบผักดองน้ำถ่ายแล้วก็มันไม่ใช่แกงจืดอ่ะมันเข้มข้นอ่ะมันแบบกินแล้วตื่นหรือกินแล้วชื่นใจอ่ะเนี่ยแล้วดูเนื้อเขาดิเนื้อสดแบบดึงๆเลยอ่ะเนื้อแบบ
สดมากเลยปลา
สดมากกินแล้วแบบ
เดี๋ยวตื่นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะอร่อย
ข้าขอคารวะ
ข้าขอ วะพี่ทาน
เฮ ง
มีสุขร่วมเส
มีสุขร่วมเสพ
พ
มีทุกข์ร่วมต้าน
มีทุกข์ร่วมต้าน แต่เมื่อกี้นะคะคุณโยบอกว่ามีทุกข์ไม่ร่วม
อาอีนนี่คือแซ่อะไรนะคะ
แซ่จู
น้าสุกมีแซ่ไหมคะ
แซ่เอียะภาษาจีนกลางเขาว่าหยาง
แม่แซ่อะไรอ่ะ
แม่คนอยุธยา
โยคนยุทธยาเหรอเสาพงต่างหากคนยุทธยาโยป๊อกแป๊ก
ไม่ใช่พ่อเพื่อน ในบ้านแพน
เหรอ
คนบ้านแพนบ้านหลังมันเริ่ม
นึกว่า
ไม่น่าแหละติดใจแต่อยุธยา
เลย โอ้ยไม่อยากพูด
เอาบากุเตยังไม่ได้ชิมเลยนี่นะคะตักมาเดี๋ยวลองชิมไอ้นี่ก่อนฟองเต้าหู้ก่อนแต่น้ำเขาดูเข้มข้นนะคือบางที่มันจะใสแต่อันนี้มันจะแบบเข้มข้นกลมกล่อมครบรสหอมหอมเขาเรียกว่าอะไรเครื่องยาอร่อยอร่อยค่ะไม่ต้องกลัวนะว่าจะแบบเฮ้ยคนอายุมีอายุเคี้ยวได้มันอร่อยเคี้ยวง่ายเหมือนเขาแบบต้มมาจนแบบว่าอร่อยแล้วอะ
บัดนี้ได้ย้ายมาเพื่อความถนัดถนีในการรับประทานนะคะย้ายจานมาอยู่ตรงนี้แล้วข้าวมันไก่ดิฉันก็จะเริ่มแล้วค่ะ
มันต้องตะเกียบใช่ไหมคะ
ข้าวมันไก่สิงคโปร์
มันต้องตะเกียบคีบมา นุ่มนวล มีรสชาติ
อร่อยข้าวมันนุ่มมากอ่ะ
หอม
มันนุ่มจริงๆลูกลองดูดิ
แม่บอกว่านุ่มมากต้องกินนะเขามีวิธีการของเขาอะที่ทำให้ข้าวมันนุ่มขนาดนี้นะ
อย่างแม่บอกไหม
นุ่ม แล้วก็หอมแล้วก็เหมือนมีรสชาติในตัวข้าวอยู่แล้วอะนี่แล้วเราก็จะกินพร้อมไก่นะคะ
แม่มันอร่อย
อร่อย กุ้งลายเสือค่ะอุ้ยเนื้อเขาแบบว่าสดมากเด้งอยู่เลยอะกินซีเรียลข้าวโอ๊ตเข้าไปด้วย เหมือนหอมแบบซีเรียลข้าวโอ๊ตอะกลมกล่อมครบรส
เหมือนกับเนื้อเขาแน่นๆเลยค่ะแน่นๆหนึบๆเลย
เผ็ดนิดนึงแต่เป็นความเผ็ดที่แบบว่าไม่ใช่เผ็ดอย่างเดียวแต่มันก็ไม่ได้แกงนะแต่อร่อยอะ เน่ อ่ะ
ป้า
ปัง
อร่อย อร่อยเนาะ
อร่อย อันนี้คือแบบคลุกไปกินไป เราจะปิดท้ายด้วยเสี่ยวหลงเปา มันมีน้ำข้างในดังนั้น เวลาเราจะตักเราต้องไม่ให้มันหก
ลองปั้นอย่างนี้หรือเปล่าไม่กล้า
ต้องใช้
หลงเป่า
เออ ไปแล้วจ้ะ
ก็ไปได้แหละ
นี่
กัดจาก
ก
พอัเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ดแล้วก็ดูดน้ำเข้าปากเลย
พอเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็กัด
แล้วดูดน้ำเลย
แล้วก็ดูดนะ แล้วก็ดูดน้ำข้างในเห็นปะให้กัดให้มันมีช่องโหว่แล้วเราก็ดูดน้ำข้างใน
เหี่ยวเลยแหละ
ก็กัดตรงนี้กัดแล้วก็แบบดูดน้ำซุป
อันนี้เหี่ยวแล้ว
ขอโทษนะคะท่านผู้ชมดิฉันน่ะมันหญิงไทยโบราณค่ะ แล้วไงกัดเนี่ยเห
ซุปอร่อย
กัดที่มันมีช่อง
รอ
กัดแล้ว
แล้วดูด
เจาะแล้วก็ดูดเลย
ดูด ดูดเลยห้ามมาปากออกมาดูดเข้าไป ดูด
อันนี้ไม่หนาอันนี้คือทำแป้งบางเลยค่ะกินง่าย
หมูสับเขาดูสิไส้ก็อร่อยค่ะอร่อยหอมมาก
ตกลงหมูสับหมูไส้
ไส้หมูสับ
อิ่มมาก
อิ่มและอร่อยด้วย
อิ่มอร่อย
ก็มาได้ที่ชวนคิทเช่นนะคะมีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้บางที่อาหารจีนเขาจะมีแต่มันๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันคือแบบมีแบบหลากหลายมีหลายอย่างที่เราแบบสามารถจะชอบแบบไหนก็ได้กินแบบที่ชอบหมดเลยก็มากินได้นะคะที่ชวนคิด
หลากหลาย
ที่เช่นใกล้นี่ในเมืองทอง
เช่น หาง่ายมาก ในเมืองทอง
ใน
ธานี
ธานีซอย
เมืองทอง
นี่เอง
ระหว่างปั๊มปตท.กับวัดผาสุกมณี
ซอยปตท.
ใช่
จักร
ใช่
จอดรถหน้าร้าน
ตรงข้ามหมู่บ้านพาติโอร้านเปิด 10 โมงครึ่ง
เห็นแล้วป้าย
ถึง
ถึง 3 ทุ่มครัวปิด 2 ทุ่มครึ่งนะคะ
แล้วนี่
เปิดทุกวันป่ะ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ก็มาลองกันได้ที่
ชวนคิด
ชวนกันมาที่ชวนคิดเช่นนะคะ
ที่ชวนคิดเช่น
กลับบ้านสบายแล้วไม่ต้องไปกินอาหารมื้อเย็น
มีแอคโคด้วย
กินอาหารอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์
ค่ะกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง
Subscribe กระดิ่ง มา
Mom and Me Story
มีสตอรี่ชวนกันมาทานเยอะๆนะคะแบบ
ชวนคิดเช่นค่ะ
ใช่ค่ะ